เป็นมะเร็งเต้านม ให้คีโม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภาพรสินทเกิด หาหมอมาตรวจได้เป็นมะเร็งเต้านม และทีนี้เป็นมะเร็งเต้านม หมอก็ให้คีโม ครั้งแรกๆทานยูมิเช้าเย็น ทานมาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น จากให้คีโมมาก็กินเจลยูมิมาเรื่อยๆ ก็ดีขึ้น แผลก็แห้ง กินข้าวได้ไม่เพลีย ผ่าตัดมาก็ไม่เพลีย ตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้นแข็งแรง แนะนำให้ทานยูมิตัวนี้ไม่อ้วกไม่อะไรเลย ทานยูมิมาก็ดี ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ยูมิตัวนี้มาก